แม้ว่าเศรษฐกิจจะดูไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่ยุคนี้คนก็ประหยัดกันมากขึ้น
ครับ
มันไม่ได้แปลว่าธุรกิจจะแย่ไปซะหมด ก็มีธุรกิจที่เติบโตได้ดี
อืม
หนึ่งในนั้นคือธุรกิจครีมซอง เคยใช้ไหมคะ
เอาจริงๆนะ เพิ่งจะได้รู้จักคำว่าครีมซองคืออะไรไม่นานมานี้เองเพราะว่าพอบอกว่าครีมซองนึกถึงขนม
อ่า ค่ะ
แต่ไม่รู้เลยว่า อ๋อ มันเป็นคือเครื่องสำอางที่มีจำนว่นน้อยๆ
ใช
แล้วมาเป็นซอง
ใช่มาเป็นซองแล้วก็วางขายในร้านสะดวกซื้อ
อ่า
ซึ่งเวลาคุณผู้ชมไปร้านสะดวกซื้อพี่เจ๋คะมันจะเยอะมาก
อันนี้คือขายดีเหรอ
ขายดี ขายดีชนิดที่ว่ายอดขายรวมของเขาตลาดเขาโตเป็นหมื่นล้านอะครีมซองจิ๋ว้เดียวขายราคาไม่กี่บาท
อ๋อ โอ
แต่มูลค่าตลาดโดยรวมเติบโตมาก
อืม
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมไปเห็นตัวเลขจะเห็นอัตราการเติบโตที่น่าสนใจเพราะว่าศูนย์วิจัยกสิกรไทยเขาออกมารายงานตัวเลขนะคะ
อืม
การเติบโตทุกๆปี ไล่ไปตั้งแต่ปี หกห้า คุณผู้ชมตอนนั้นมูลค่าตลาดคือ เจ็ดพันหกร้อย ล้าน โตขึ้นมาตีว่าร้อยละสิบสามค่ะ ปี หกหก เป็นปีที่โตสุดคือ เก้าพันเจ็ดร้อย ล้าน สูงถึงร้อยละยี่สิบแปดจากปีก่อนหน้า ปี หกเจ็ด กระโดดมาเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทนะคะ โตถึงร้อยละสิบหก ปี หกแปด ก็คือปีนี้ค่ะ คาดการณ์ว่าจะโต หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ล้านบาท โตร้อยละแปด แล้วก็ปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คาดการณ์ว่าจะโต หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท โตร้อยละสี่ค่ะ
ก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่าตลาดครีมซองที่เติบโตเนี่ยเหตุผลก็มีหลายข้อ ข้อสำคัญมากๆก็คือว่าราคามันถูก
ใช่
การเข้าถึงของลูกค้าในแต่ละกลุ่มสามารถทำได้ง่ายครับ แล้วก็หาซื้อได้ง่าย เดินเข้าร้านสะดวกซื้อ เดินเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีแทบจะทุกยี่ห้อให้ซื้อเลยนะครับ พกพาก็สะดวกเหมาะกับคนที่เดินทาง หรือว่าอาจจะลืมเอาเครื่องสำอางไปไหนเวลาเดินทางตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าที่ต้องการใช้อย่างเร่งด่วน หรือจะเป็นกลุ่มที่บอกว่าอยากทดลองใช้ก่อน มันก็สามารถตอบโจทย์ได้เหมือนกัน เป็นการเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหม่ๆด้วย ไปดูต่อว่าแล้วแบรนด์ที่วางขายอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่าแบรนด์คนไทยครองตลาดได้เป็นส่วนใหญ่สัดส่วนสูงถึงร้อยละ
ค่ะ
แปดสิบสอง เลยทีเดียวนะครับที่เหลือก็จะเป็นสินค้านำเข้าดูในเชิงมูลค่านะครับ ส่วนถ้าไปดูช่องทางการขายจะพบว่าร้านสะดวกซื้อยังคงเป็นช่องทางที่ได้รับความนิยมมากที่สุดสูงถึงร้อยละเก้าสิบเลยครับ อีกร้อยละสิบก็จะเป็นพวกช่องทางอื่นๆ อย่างเช่นร้านค้าเฉพาะทางร้านเครื่องสำอาง และก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตเป็นต้นครับ
ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ จากการแข่งขันที่รุนแรงตลาดที่โตเนี่ยกลยุทธ์หรือว่าเทรนด์มันก็เป็นเรื่องสำคัญนะใครที่จะเข้ามารุกในธุรกิจครีมซอง
อืม ใช่ครับ
สิ่งที่ผู้บริโภคเขาให้ความสำคัญจนเกิดขึ้นเป็นเทรนด์เนี่ยหลักๆที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยทำข้อมูลออกมานะคะ เทรนด์แรกเลยก็คือแม้จะเป็นครีมซองราคาย่อมเยาแต่ก็ต้องคัดเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพสูงค่ะ สารสกัดจากธรรมชาติไม่พอต้องเป็นเกรดพรีเมียมด้วยปลอดภัยผลลัพธ์ก็ต้องดี ถัดมานะคะก็คือบรรจุภัณฑ์ผู้บริโภคก็ดูเหมือนกันบรรจุภัณฑ์จะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็เป็นเมกะเทรนด์อยู่แล้วด้วย